สวัสดีค่ะ มีข่าวเศร้ามานำเสนอ สุดเศร้าครอบครัวรับร่างหมอน้ำตาลแพทย์หญิงโรงพยาบาลอุทัยธานีกลับบำเพ็ญกุศลบ้านเกิด หลังเกิดเหตุสลดรถตู้โรงพยาบาลชนท้ายรถบรรทุกที่นครสวรรค์ วันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2569 ที่วัดใหม่จันทราราม อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี บุคลากรทางการแพทย์และญาติมิตรเดินทางมารอรับร่างของหมอน้ำตาล อายุ 35 ปี แพทย์ชำนาญการโรงพยาบาลอุทัยธานี ซึ่งเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ โดยบรรยากาศเป็นไปอย่างโศกเศร้าญาติและผู้ร่วมงานได้จุดธูปขอขมาและไว้อาลัย ทั้งนี้ทางครอบครัวยังอยู่ในอาการเสียใจและไม่สะดวกให้สัมภาษณ์ โดยจะมีพิธีรดน้ำศพในเวลา 16 นาฬิกาและสวดอภิธรรมตั้งแต่วันที่ 12 ถึง 14 กุมภาพันธ์ ก่อนจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2569 ขณะเดียวกันที่วัดสังกสนคีรี อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้เคลื่อนร่างของนางสาวเกษราอายุ 46 ปีพยาบาลวิชาชีพชำนาญการมาประกอบพิธีรดน้ำศพ โดยมีกำหนดสวดอภิธรรมวันที่ 11 ถึง 14 กุมภาพันธ์ และฌาปนกิจในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ทางด้านบิดาเปิดเผยว่าลูกสาวเป็นคนนิสัยดีเป็นที่รักของเพื่อนร่วมงาน มีความเสียสละและเพิ่งได้รับเกียรติบัตรดีเด่นชอบช่วยเหลือผู้ป่วยระยะสุดท้ายเป็นพิเศษ การสูญเสียครั้งนี้ทำให้ตนยังทำใจไม่ได้ ส่วนร่างของนายชรินทร์ศรีควีคนขับรถตู้ญาติได้นำไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดในตำบลวังตะเคียน อำเภอหนองมะโมงจังหวัดชัยนาท และมีกำหนดฌาปนกิจในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2569 สำหรับเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อเวลา 15:30 น.วันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2569 เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองนครสวรรค์ สาขาหนองเบน รับแจ้งเหตุรถตู้ของหน่วยงานสาธารณสุข จังหวัดอุทัยธานี ชนท้ายรถบรรทุก6ล้อบนถนนพหลโยธิน อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ ตรวจสอบที่เกิดเหตุพบรถตู้สภาพด้านหน้าพังยับเยินชนติดกับท้ายรถบรรทุกส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตคาที่3ราย ประกอบด้วยแพทย์หญิง พยาบาลและคนขับรถ นอกจากนี้ยังมีผู้โดยสารในรถตู้บาดเจ็บ5ราย และคนที่มากับรถบรรทุกบาดเจ็บ2ราย เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้นำตัวส่งโรงพยาบาลสวรรค์ชากระชังศักดิ์ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ